โครงข่ายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 อุบลราชธานี สาละวัน เป็นโครงการหนึ่งที่สำคัญในการเชื่อมโยงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ซึ่งจะเป็นประตูสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและการค้าบริเวณชายแดนกับประเทศลาวอีกแห่งหนึ่ง ดังนั้นการพิจารณาก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวดังกล่าว จะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง และยังเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ของประเทศ รวมถึงเป็นการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าชายแดน ซึ่งปัจจุบันกรมทางหลวงได้ทำการศึกษาสำรวจและออกแบบแล้วเสร็จ และจากผลการศึกษาดังกล่าว ได้มีข้อเสนอแนะให้มีการต่อขยายแนวถนนโครงการเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 2050 และทางหลวงหมายเลข 202 โดยให้เปิดใช้บริการได้ไปพร้อมกันกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 และให้พิจารณาถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศพัฒนาทางหลวงให้สอดคล้องกับมาตรฐานอาเซียนฉบับล่าสุด เพื่อให้การก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 สายชัยภูมิ เขมราฐ ตอนบ้านหนองผือสะพานมิตรภาพที่อุบลราชธานี เขตแดนไทยลาว สามารถดำเนินการได้ตามแผนงาน กรมทางหลวงจึงต้ององค์จัดเตรียมพื้นที่เพื่อก่อสร้างทาง โดยได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการสำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคาเพื่อกำหนดเป็นค่าทดแทนในการเวนคืนทรัพย์สินให้แก่ผู้ถูกเวนคืน ได้รับค่าทดแทนอย่างครบถ้วนและเป็นธรรม ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจวิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมทั้งดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดแล้วเสร็จ รวมถึงการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดแนวเส้นทางโครงการ โดยแนวเส้นทางโครงการมีรายละเอียดดังนี้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 สายชัยภูมิ เขมราฐ ตอนบ้านหนองผือ สะพานมิตรภาพที่อุบลราชธานี เขตแดนไทยลาว ระหว่างกม. 0+000 ถึงกม. 33+773.346 แนวสายทางโครงการ อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีวางอยู่ในแนวทิศตะวันตกมาทิศตะวันออกผ่านพื้นที่ 2 อำเภอ 4 ตำบล จุดเริ่มต้นโครงการกม. 0+000 เป็นจุดบรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 อยู่ในท้องที่ตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐ แนวเส้นทางโครงการพาดผ่านตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐ ตำบลพังเคนอำเภอนาตาล จนถึงจุดสิ้นสุดโครงการที่กม. 33+773.346 อยู่ในท้องที่ตำบลนาตาลอำเภอนาตาล ซึ่งจุดสิ้นสุดโครงการนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกับสะพานมิตรภาพที่อุบลราชธานี เขตแดนไทยลาว รวมระยะทางโครงการประมาณ 3.80 กิโลเมตร โดยรูปแบบถนนของโครงการในการออกแบบเบื้องต้นกำหนดเขตทางกว้างประมาณ 60 เมตร เป็นทางหลวงขนาด 4 ช่องจราจร ไป 2 ช่องกลับ 2 ช่องจราจร มีเกาะกลางเป็นแบบกดร่อง มีจุดกลับรถ และจุดตัดทางร่วมทางแยกกับโครงข่ายคมนาคมในปัจจุบัน เพื่อเชื่อมโยงระหว่างทางหลวงสายหลักในประเทศรองรับการเดินทางและการคมนาคมขนส่ง รูปแบบการพัฒนาโครงการ ทางแยกทางหลวงหมายเลข 202 กม 0+000 ทางแยกทางหลวงหมายเลข 2232 กม 2+312 ทางแยกทางหลวงหมายเลข 2050 กม 19+815 จุดกลับรถบริเวณทางแยกต่างระดับและจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองสำหรับรถใหญ่ จุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองสำหรับรถเล็ก ตำแหน่งจุดกลับรถขนาดใหญ่ 10.1 บริเวณทางแยกทางหลวงหมายเลข 202 วงเวียน กม 0+000 2. บริเวณใต้สะพานข้ามทางหลวงหมายเลข 2232 กม 2+312 3. บริเวณใต้สะพานข้ามห้วยตงโต้น กม 10+975 4. บริเวณใต้สะพานข้ามห้วยบังโกย กม 14+045 5. บริเวณทางแยกทางหลวงหมายเลข 2050 กม 18+596 6. บริเวณใต้สะพานข้ามทางหลวงหมายเลข 2050 กม 19+815 7. บริเวณทางแยกทางหลวงหมายเลข 2050 กม 21+330 8. บริเวณใต้สะพานข้ามห้วยกอย กม 26+681 9. บริเวณบ้านนาสตัง รองรับถนนอบจ 1-0036 กม 33+500 10. บริเวณทางแยกจุดสิ้นสุดโครงการ วงเวียน กม 33+773 ตำแหน่งจุดกลับรถขนาดเล็ก 4 จุด 1. บริเวณกลับรถใต้สะพานข้ามห้วยหินสูง กม 1+561 2. บริเวณกลับรถใต้สะพานข้ามห้วยปลาขาว กม 4+181 3. บริเวณกลับรถใต้สะพานข้ามห้วยสาธารณะ กม 6+111 4. บริเวณกลับรถใต้สะพานข้ามห้วยด่านหัง กม 23+240 ตำแหน่งติดตั้งทางขนลอด 4 จุด 1 กม 1+950 บ้านหนองว่า 2 กม 14+400 บ้านแก้งเหนือ 3 กม 20+675 บ้านโนนวัฒนา 4 กม 21+295 บ้านนาอุดม ตำแหน่งติดตั้งทางขนข้าม 5 จุด 1 กม 7+010 บ้านบึงหอม 2 กม 10+300 บ้านนาหนองทุ่ง 3 กม 25+485 บ้านสีคุณ 4 กม 27+700 บ้านนาม่วง 5 กม 31+795 บ้านโนนตาล กรมทางหลวงจึงว่าจ้างบริษัทนูแมปจำกัดและบริษัท KJ Survey and Consultant จำกัด เป็นบริษัทที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการสำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคาเพื่อกำหนดเป็นเงินค่าทดแทนในการเวนคืนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 สายชัยภูมิ เขมราฐ ตอนบ้านหนองผือ สะพานมิตรภาพที่อุบลราชธานี เขตแดนไทยลาว ระหว่างกม 0+000 ถึงกม 33+773.346 การจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน การจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อสร้างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 สายชัยภูมิ เขมราฐ ตอนบ้านหนองผือสะพานมิตรภาพที่อุบลราชธานี เขตแดนไทยลาว นั้น กรมทางหลวงได้ดำเนินการขอออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืน และการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ พุทธศักราช 2562 ขณะนี้ พระราชกฤษฎีกายังไม่ได้ประกาศใช้บังคับเพื่อประโยชน์ในการก่อสร้างทางหลวงสายดังกล่าว กรมทางหลวงได้อนุมัติให้จัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน โดยวิธีการปรองดองเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2567 โดยวิธีดำเนินการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินสามารถดำเนินการได้ 3 วิธีประกอบด้วย 1. โดยวิธีปรองดอง 2. โดยการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน 3. โดยการออกพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้กรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตกเป็นของรัฐ โดยขั้นตอนในการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินมีดังนี้ 1. ดำเนินการเข้าสำรวจอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในแนวเขตที่ดินที่จะเวนคืน โดยการสำรวจที่ดินสิ่งปลูกสร้าง และต้นไม้ยืนต้นโดยมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วันก่อนวันเข้าทำการสำรวจ 2. ระหว่างเข้าสำรวจเจ้าหน้าที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการเวนคืนให้ประชาชนทราบ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และในกรณีที่จำเป็นต้องมีการรังวัดที่ดินแปลงใดกรมทางหลวง จะมีหนังสือแจ้งให้เจ้าของที่ดินทราบ 3. การกำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้น และเงินค่าทดแทน จะกำหนดโดยคณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่กำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้น และเงินค่าทดแทน ในขั้นตอนปรองดองดำเนินการโดยคณะกรรมการที่กรมทางหลวงแต่งตั้งสำหรับในขั้นพรดและขั้นพรบจะประกอบด้วยผู้แทนของกรมทางหลวง ผู้แทนกรมธนารักษ์ ผู้แทนกรมที่ดินในอำเภอหรือผู้อำนวยการเขต และผู้บริหารท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ประเภทของบุคคลผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนมีดังนี้ 1. เจ้าของที่ดินที่ต้องเวนคืน 2. เจ้าของโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างหรืออสังหาริมทรัพย์อื่น ซึ่งมีอยู่ในที่ดินที่ต้องเวนคืนนั้น 3. เจ้าของต้นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ในที่ดิน 4. ผู้เช่าหรือผู้เช่าช่วงที่ดินโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นที่ต้องเวนคืน 5. บุคคลผู้ใช้สิทธิ์ในการใช้ทาง วางท่อ ท่อระบายน้ำ สายไฟฟ้าหรือสิ่งอื่นที่คล้ายกันผ่านที่ดินที่ต้องเวนคืนนั้น 6. เจ้าของหรือบุคคลใดซึ่งอยู่อาศัย หรือประกอบการค้าขาย หรือการงานอันชอบด้วยกฎหมาย ในอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องเวนคืนนั้น และได้รับความเสียหายเนื่องจากการที่ต้องออกจากอสังหาริมทรัพย์นั้น การกำหนดราคาเบื้องต้น ในการกำหนดราคาเบื้องต้นสำหรับที่ดินที่เวนคืน จะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดโดยคำนึงถึง 1. ราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาดของที่ดินในวันใช้บังคับพรด. 2. ราคาประเมินที่ดินของทางราชการที่กำหนดขึ้น เพื่อประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 3. ราคาประเมินทุนทรัพย์เพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน 4. สภาพและที่ตั้งของที่ดินนั้น 5. เหตุและวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืน ในวันนี้กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดำเนินการศึกษางานสำรวจจัดทำแผนที่แสดงรายละเอียดของอสังหาริมทรัพย์ และประมาณราคาเพื่อกำหนดเป็นค่าทดแทนในการเวนคืนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 202 สายชัยภูมิ เขมราฐ ตอนบ้านหนองผือ สะพานมิตรภาพที่อุบลราชธานี เขตแดนไทยลาว ให้บรรลุสู่ความสำเร็จ เพื่อให้เกิดความสะดวก และปลอดภัย แก่ประชาชน ผู้ใช้ทางพร้อมกับคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชน และสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้านเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน กรมทางหลวงเดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับทางหลวง